สวัสดีครับ ผมช่อง MEZZANINE คลิปนี้ผมจะมาสรุปหนังเรื่อง Top Gun เป็นภาพยนตร์ปี 1986 กำกับโดยโทนี่ สกอต นำแสดงโดย ทอม ครูซ และเคลลี่ แม็กกิลลิส โดยเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับนักบินหนุ่มไฟแรง Pete Mitchel หรือ Maverick ที่มีความมั่นใจสูง และมักจะชอบแหกกฎอยู่บ่อยๆ จนเขาได้มีโอกาสเข้าไปฝึกในโรงเรียนสอนการบิน Top Gun เพื่อค้นหาที่สุดของที่สุดของนักบินขับไล่ และนั่นก็ทำให้เขาพบกับจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต ก่อนอื่น ผมจะขออธิบายข้อมูลบางอย่าง เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันก่อนนะครับ เครื่องบินขับไล่ในเรื่องคือ F-14 Tomcat ซึ่งในสมัยนั้นเทคโนโลยียังไม่ทันสมัย เครื่องบินขับไล่จำเป็นต้องใช้นักบินถึง2คน แต่จริงๆแล้วคนที่ขับคือคนที่นั่งหน้าแค่คนเดียว ส่วนคนที่นั่งหลังจะเรียกว่า Radar Intercept Officer หรือเรียกสั้นๆว่า RIO ซึ่งจะมีหน้าที่คอยตรวจเช็คอาวุธ และค้นหาเครื่องบินลำอื่นๆ ด้วยจอเรดาร์ นอกจากนี้นักบินทุกคนในเรื่องจะมี call sign ที่ใช้ในการเรียกชื่อแทนชื่อจริง ดังนั้นผมจะขอเรียกชื่อโดยใช้ call sign ตามในหนังนะครับ และต่อไปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์ทั้งเรื่อง ถ้าพร้อมแล้วก็มารับฟังกันได้เลยครับ ณ เรือ USS Enterprise เรดาร์ก็ได้ตรวจพบเครื่องบินไม่ระบุสัญชาติ จึงได้มีการส่งเครื่องบินที่ลาดตระเวนอยู่ในขณะนั้นไปตรวจเช็ค ซึ่งประกอบไปด้วยลำของเมอริกกับกูสและคูเกอร์กับเมอร์ลิน เมื่อไปถึงพวกเขาก็พบกับเครื่องบินมิก 28 จำนวน2ลำ พวกเขาจึงแยกกันไปจัดการ ซึ่งเมอริกก็สามารถล็อกเป้าขู่และไล่มิกลำหนึ่งกลับไปได้ ส่วนทางฝั่งของคูเกอร์ เขากำลังถูกมิกอีกลำไล่อยู่ มาเวริกจึงรีบตามไปช่วย แต่เขาก็ไม่มีมุมยิง เขาจึงนึกอะไรสนุกๆออก โดยเขาได้ทำการบินท่ากลับหัว พร้อมกับทำการทักทายและถ่ายภาพไว้ ทำให้มิกลำนั้นรีบหนีไป หลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องกลับฐาน เพราะน้ำมันใกล้จะหมด โดยเมเวอริกได้ล่วงหน้าไปก่อน แต่ดูเหมือนว่าคูเกอร์จะเกิดอาการกลัว จนไม่สามารถนำเครื่องลงจอดได้ มาเวอริกที่กำลังจะลงจอดจึงได้ฝ่าฝืนคำสั่ง กลับไปหาคูเกอร์ และคอยช่วยพูดเตือนสติคูเกอร์ จนคูเกอร์สามารถลงจอดได้สำเร็จ แล้วคูเกอร์ก็ได้มารายงานตัวกับผบ.สติงเจอร์เพื่อขอลาออก เพราะเหตุการณ์ในวันนี้ทำให้เขากลัวว่าลูกที่เพิ่งเกิดจะต้องกำพร้าพ่อ จากนั้นผบ.สติงเจอร์ก็เรียกมาวริกกับกูสเข้าไปต่อว่า เพราะพวกเขาฝ่าฝืนคำสั่งไม่นำเครื่องลงจอด แล้วผบ.สติงเจอร์ก็บอกกับมาวริกว่า มาวริกนั้นมั่นใจเกินไปทำให้พลาดโอกาสที่จะได้เป็นหัวหน้าหน่วยถึง 3 หน นอกจากนี้ก็ยังมีประวัติบินผ่านหอบังคับการด้วยความเร็วสูงถึง 5 ครั้ง แล้วก็ยังจะมีเรื่องลูกสาวนายพลอีก และแม้ว่าผบ.สติงเจอร์จะอยากไล่มาวริกออก แต่เขาก็ทำไม่ได้ เพราะตอนนี้เขาต้องส่งใครสักคนไปฝึกที่โรงเรียนสอนการบิน Top Gun ซึ่งคูเกอร์ที่ควรจะได้ไปฝึกก็ดันมาลาออก ทำให้ผบ.สติงเจอร์ไม่มีทางเลือก จึงจำใจต้องส่งมาวริกกับกูสไปแทน ตัดฉากมาที่มิรามา รัฐแคลิฟอร์เนีย ในวันปฐมนิเทศ ครูฝึกเจสเตอร์ ก็ได้เล่าประวัติของ Top Gun ให้กับทุกคนฟัง หลังจากนั้นเขาก็ได้แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับผบ.ไวเปอร์ นักบินขับไล่คนแรกที่ได้โล่ Top Gun จากนั้นผบ.ไวเปอร์ก็ได้พูดถึงสิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอในการฝึกนี้ พร้อมกับถามทุกคนว่า คิดว่าตนเองเก่งพอที่จะมีชื่อติดอยู่บนบอร์ด Top Gun หรือเปล่า ซึ่งมาเวริกก็ตอบไปอย่างมั่นใจว่า เขาจะต้องมีชื่ออยู่บนนั้นทำให้เพื่อนนักบินคนอื่นๆ ถึงกับหมั่นไส้ในความมั่นใจของมาเวริก ในคืนนั้นก็ได้มีการฉลองกันที่บาร์ ซึ่งกูสก็ได้ชี้ให้มาเวริกดูว่า ชายคนนั้นคือไอซ์แมน เขาเป็นนักบินที่เก่งที่สุด วิธีการบินของเขาใจเย็นเหมือนน้ำแข็ง ไม่เคยพลาด แล้วสไลเดอร์ลีโอของไอซ์แมนก็ได้เข้ามาทักทายกูส ก่อนที่ไอซ์แมนจะเดินเข้ามาทักทายทุกคน ทำให้ได้รู้ว่าไอซ์แมนและคูเกอร์เป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วไอซ์แมนก็ได้ถามมาเวริกว่าคิดออกแล้วยังว่าใครเก่งที่สุด จากนั้นมาเวริกก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าชาลี ซึ่งมาเวริกก็ได้เข้าไปจีบเธอด้วยการร้องเพลง โดยมีกูสและเพื่อนนักบินคนอื่นๆ ช่วยสนับสนุน เช้าวันรุ่งขึ้น ครูฝึกเจสเตอร์ก็ได้แนะนำหนึ่งในคนที่จะมาประเมินการฝึกนี้ ซึ่งเธอก็คือชาลี ทำให้มาเวริกถึงกับต้องหลบหน้า โดยเธอได้พูดถึงเครื่องบินมิก แต่ก็มีข้อมูลบางอย่างที่มาเวริกคิดว่าเธอพูดผิด ชาลีจึงถามเขาว่า แล้วมันผิดยังไง มาเวริกจึงบอกว่าเครื่องบินมิกสามารถดำดิ่งได้ถึง4 Negative G เพราะว่าเขาเคยขับไล่เครื่องบินมิกมาแล้ว โดยการบินท่ากลับหัว เมื่อทุกคนได้ยินอย่างนั้น ต่างก็ไม่มีใครเชื่อ และคิดว่ามาเวริกนั้นโม้ แล้วการฝึกบินครั้งแรกก็ได้มาถึง ทุกคนต้องแข่งกับเครื่องบิน Douglas A4 Skyhawk ที่ลำเล็กกว่า เร็วกว่า คล่องตัวกว่า และมีความใกล้เคียงกับเครื่องบินมิก ซึ่งมาเวริกกับกูสก็สามารถเอาชนะครูฝึกเจสเตอร์มาได้ แต่พวกเขาก็ทำผิดกฎ เพราะบินต่ำกว่ากำหนด นอกจากนั้นตอนบินกลับ มาเวริกก็ยังไปบินผ่านหอบังคับการด้วยความเร็วสูงอีก หลังจากนั้นไอซ์แมนก็ได้เข้าไปพูดกับมาเวริกว่า เขาไม่ชอบการกระทำที่ไม่ปลอดภัยของมาเวริก เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อเพื่อนนักบินคนอื่นๆ ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่ ครูฝึกเจสเตอร์ก็ได้มาตามมาเวริกกับกูสให้ไปเข้าพบผบ.ไวเปอร์ โดยผบ.ไวเปอร์ก็ได้ตำหนิและอบรมทั้งคู่ เพราะกฎหมายที่ตั้งขึ้นก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ถ้าหากไม่ปฏิบัติตามก็ไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่ หลังจากที่มาเวริกกับกูสออกจากห้องไป ครูฝึกเจสเตอร์ก็ได้พูดกับผบ.ไวเปอร์ว่า เขาชื่นชมในฝีมือของมาเวริก แต่เขาก็ไม่อุ่นใจถ้ามีมาเวริกเป็นเพื่อนร่วมรบ ในคืนนั้นกูสก็ได้เข้ามาพูดเปิดใจกับมาเวริกว่า ตอนแรกเขาต้องการจะเป็นที่หนึ่ง แต่ตอนนี้เขาขอแค่จบหลักสูตรก็พอ เขาไม่อยากจะเสี่ยงอีก เพราะเขาเองก็มีครอบครัว ซึ่งมาเวริกก็ได้ให้สัญญากับกูสและจะไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะสำหรับมาเวริกนั้น กูสเปรียบเสมือนครอบครัวคนเดียวที่เขาเหลืออยู่ แล้วการฝึกก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งมาเวริกก็ได้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับชาลีให้เพิ่มมากขึ้น จนเธอชวนเขาไปรับประทานอาหารเย็นที่บ้านของเธอ แต่มาเวริกก็ดันไปสาย เพราะมัวแต่แข่งวอลเลย์บอลกับไอซ์แมน พอเขานึกขึ้นได้ เขาจึงรีบขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจตรงไปที่บ้านของชาลี ในระหว่างที่รับประทานอาหาร มาเวริกก็ได้เล่าเรื่องพ่อของเขาให้กับชาลีฟัง ซึ่งพ่อของเขานั้นได้หายตัวไป และมีข่าวลือว่าพ่อของเขานั้นพลาดท่า แต่มาเวริกก็ไม่เชื่อ เพราะพ่อของเขาเป็นสุดยอดนักบินขับไล่ ซึ่งเขาก็รู้เพียงเท่านี้ เพราะเรื่องนี้ถูกปิดเป็นความลับ ในคลาสเรียนต่อมา ชาลีก็ได้หักหน้ามาเวริกต่อหน้าทุกคน ทำให้เขาโกรธเธอมาก และได้ขับมอเตอร์ไซค์หนีไป ชาลีจึงรีบขับรถตามไปเพื่ออธิบายว่าสิ่งที่เธอทำลงไปนั้น เพราะเธอหลงรักมาเวริก เธอจึงกลัวว่าคนอื่นๆจะคิดว่าเธอลำเอียง เมื่อมาเวริกได้ฟัง เขาก็ได้เข้าไปจูบเธอ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้มีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกัน วันต่อมาในระหว่างการฝึกซ้อม มาเวริกต้องร่วมทีมกับฮอลลีวูดเพื่อแข่งกับผบ.ไวเปอร์และครูฝึกเจสเตอร์ โดยมาเวริกได้อาสาคุ้มกันให้กับฮอลลีวูด แต่เขาก็เห็นโอกาสที่จะสามารถจัดการผบ.ไวเปอร์ได้ เขาจึงแยกตัวออกไป แม้ว่ากูสและฮอลลีวูดจะพยายามห้ามไว้ ซึ่งมันก็ทำให้มาเวริกถูกครูฝึกเจสเตอร์ล็อกเป้ายิงได้ หลังจากนั้นครูฝึกเจสเตอร์ก็ได้สั่งสอนมาเวริกว่ามาเวริกนั้นบินได้ยอดเยี่ยม แต่เขาไม่ควรที่จะทิ้งเพื่อน แล้วไอซ์แมนก็ยังมาพูดซ้ำเติมอีกว่ามาเวริกนั้นอันตรายยิ่งกว่าศัตรูซะอีก แต่ก็ยังดีที่มีกูสคอยช่วยพูดให้กำลังใจ แล้วการฝึกก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนเหลือเวลาอีกแค่ 2 อาทิตย์ก็จะจบหลักสูตร โดยที่มาเวริกและไอซ์แมนก็มีคะแนนไล่เลี่ยกันมาก ทำให้ทั้งคู่ต่างก็มีโอกาสเข้าชิงในการเป็นสุดยอดนักบินขับไล่ ซึ่งในการฝึกครั้งนี้มาเวริกและไอซ์แมนได้มาอยู่ทีมเดียวกัน ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังไล่ตามเครื่องบินของครูฝึก มาเวริกที่ตามหลังไอซ์แมนอยู่ ก็มีมุมยิงที่สามารถจัดการเครื่องบินของครูฝึกได้ แต่ก็ติดที่ไอซ์แมนขวางอยู่ ซึ่งไอซ์แมนก็พยายามที่จะหามุมยิงให้ได้เช่นกัน แม้ว่ามาเวริกจะบอกให้เขาหลบไป จนในที่สุดไอซ์แมนก็ยอมหลบให้ แต่นั่นก็ทำให้เครื่องบินของมาเวริกที่บินเข้าไปใกล้ เสียการควบคุมเนื่องจากแรงลมจากไอพ่น จนเครื่องยนต์ดับ ส่งผลให้เครื่องบินหมุนคว้างลงสู่พื้น เมื่อไม่มีทางเลือกมาเวริกกับกูสจึงจำเป็นต้องดีดตัวออก แต่ก็โชคร้ายกูสดีดตัวไปชนฝาครอบทำให้เขาคอหักและเสียชีวิตทันที เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้มาเวริกโทษตัวเองว่าเขาเป็นต้นเหตุให้กูสต้องตาย แม้ว่าผลของการสอบสวนจะบอกว่าเกิดจากอุบัติเหตุ หลังจากนั้นมาเวริกก็เปลี่ยนไป เขาไม่มั่นใจเหมือนเมื่อก่อน จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจลาออก เมื่อชาลีทราบเรื่อง เธอจึงรีบไปหามาเวริก และได้พยายามพูดปลอบใจเขา แต่มาเวริกก็พูดเหมือนไม่สนใจกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ทำให้เธอโกรธและได้ย้ายงานไปที่อื่น หลังจากนั้นมาเวริกก็ได้ไปหาผบ.ไวเปอร์ที่บ้าน เพื่อขอคำแนะนำ ทำให้เขาบังเอิญไปเห็นรูปของผบ.ไวเปอร์ที่มีพ่อของเขาอยู่ ผบ.ไวเปอร์จึงเล่าวีรกรรมของพ่อมาเวริกให้ฟัง ว่าตอนไปรบที่เวียดนาม พ่อของมาเวริกได้เสียสละตัวเองช่วยเพื่อนไว้ได้ถึง3ลำ ซึ่งตัวเขาเองก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น แต่ที่มาเวริกไม่เคยรู้ เพราะเรื่องนี้ถูกปิดเป็นความลับ เมื่อมาเวริกได้ฟังก็ทำให้เขาคิดได้ และตัดสินใจกลับไปฝึกต่อจนจบหลักสูตร แต่ตำแหน่งสุดยอดนักบินก็ตกเป็นของไอซ์แมนและสไลเดอร์ ซึ่งมาเวริกเองก็ได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย แต่ยังไม่ทันได้ฉลอง ก็มีคำสั่งด่วนให้ไอซ์แมน ฮอลลีวูด และมาเวริก ไปปฏิบัติภารกิจ ซึ่งผบ.ไวเปอร์ก็บอกกับมาเวริกว่ามาเวริกจะได้รีโอคนใหม่เมื่อเดินทางไปถึง แต่ถ้าหากไม่มีเขาก็จะไปเป็นให้แทน ตัดฉากมาที่เรือ USS Enterprise ผบ.สติงเจอร์ก็ได้แจ้งภารกิจให้กับทุกคนทราบ โดยให้ไอซ์แมนและฮอลลีวูดคอยคุ้มกันเรือกู้ภัยที่กำลังจะไปช่วยเรืออีกลำที่ติดอยู่ในเขตต่างชาติ ส่วนมาเวริกจะเป็นหน่วยสนับสนุน ซึ่งมีเมอร์ลิน อดีตลีโอของคูเกอร์มาเป็นลีโอให้ หลังจากนั้นไอซ์แมนและฮอลลีวูดก็ได้ล่วงหน้าไปก่อน ซึ่งสไลเดอร์ก็ตรวจพบมิก2ลำ แต่พอเข้าไปใกล้กลับกลายเป็นว่ามีมิกทั้งหมด5ลำ และก็เป็นฝ่ายมิกที่เปิดฉากโจมตีก่อน โดยที่ฮอลลีวูดถูกยิงร่วงเป็นลำแรก ทำให้มาเวริกต้องรีบตามไปช่วยไอซ์แมนที่กำลังถูกมิกไล่ยิงอยู่ แต่มาเวริกก็ดันไปโดนมิกอีกลำที่ตามมาเสริมปาดหน้า ทำให้เขาเสียการควบคุม แต่เขาก็สามารถแก้สถานการณ์กลับมาได้ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันกับตอนที่กูสตายทำให้เขาจิตหลุดไปอยู่ครู่หนึ่ง พอตั้งสติได้ เขาจึงรีบกลับไปช่วยไอซ์แมน โดยมาเวริกได้คุ้มกันให้กับไอซ์แมนที่กำลังไล่ยิงมิกลำหนึ่งอยู่ แต่เขาเองก็กำลังถูกมิกอีก2ลำไล่ตามมา เมอร์ลินจึงแนะนำให้ถอยก่อน แต่มาเวริกก็ปฏิเสธ เพราะเขาจะไม่มีทางทิ้งเพื่อน ซึ่งก็ทำให้ไอซ์แมนสามารถล็อกเป้าจัดการกับมิกที่เขาไล่อยู่สำเร็จ แต่เขาก็ถูกยิงจนเครื่องได้รับความเสียหาย จากมิกอีกลำที่มาจากด้านข้าง มาเวริกจึงได้จัดการกับมิกลำที่เหลือไปได้3ลำ ทำให้มิกอีก2ลำถอยหนีไป หลังจากนั้นมาเวริกก็กลับมายังฐาน โดยเขาก็ได้แวะบินผ่านหอบังคับการก่อนที่จะลงจอด แล้วทุกคนก็ได้ออกมาต้อนรับมาเวริกดุจดังฮีโร่ รวมถึงฮอลลีวูดที่ได้รับการช่วยเหลือมาก่อนหน้านี้ ส่วนไอซ์แมนก็ได้ชื่นชมและยอมรับในตัวของมาเวริก หลังจากนั้นมาเวริกก็ตัดสินใจขว้าง dog tag ของกูสลงทะเล จากนั้นผบ.สติงเจอร์ก็ได้เข้ามาชื่นชมมาเวริก และให้สิทธิ์ในการเลือกว่าอยากจะไปปฏิบัติงานที่ไหนก็ได้ ซึ่งมาเวริกก็เลือกที่จะไปเป็นครูฝึกที่โรงเรียนสอนการบิน Top Gun ตัดฉากมาที่บาร์แห่งหนึ่งในมิรามา ขณะที่มาเวริกกำลังจะลุกออกไปจากร้าน ชาลีก็ได้เข้ามาทักทายเขา แล้วทั้งคู่ก็ได้กลับมาคบกันใหม่อีกครั้ง จบบริบูรณ์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Top Gun โดยเรื่องนี้ได้คะแนนในเว็บ IMDb อยู่ที่ 6.9 คะแนน ส่วนในเว็บ Rotten Tomato ได้คะแนนฝั่งนักวิจารณ์อยู่ที่ 54% และฝั่งผู้ชมอยู่ที่ 83% ครับ สำหรับท่านใดที่มีเวลา ผมก็อยากแนะนำให้ไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉากไล่ล่าในเรื่องทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ในอนาคตก็กำลังจะมีหนังภาคต่อที่มีความห่างกับภาคแรกกว่า 30 ปี โดยจะใช้ชื่อเรื่องว่า Top Gun Maverick ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากเพื่อนๆชอบ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ